This or That ถ้าคุณจะทำเลสิกคุณจะเลือกแบบไหน PRK และ Trans PRK PRK ใช้การขูดผิวกระจกตาด้านบนก่อนการยิงเลเซอร์ ส่วน Trans PRK ใช้เลเซอร์ขูดผิวกระจกตาออก ถึงฟื้นตัวไวกว่า แต่การดูแลหลังทำเหมือนกันนะคะ SBK และ Femto LASIK SBK LASIK ใช้ใบมีดเปิดฝากระจกตา ขณะที่ Femto LASIK ใช้เลเซอร์เปิดฝากระจกตาค่ะ Femto LASIK จึงปลอดภัยมากกว่า SBK นะคะ เชื่อไหมคะตอนนี้เลเซอร์มามีบทบาทการใช้มาก เพราะฉะนั้นเลเซอร์จึงมีบทบาทมากกว่าใบมีดค่ะ ReLEx SMILE และ SMILE Pro ทั้ง สอง วิธีแผลเล็กเหมือนกัน สองมิลลิเมตร มีการใช้เลเซอร์สร้าง lenticule แล้วก็เปิดแผลเล็ก ดึง lenticule ออกมาเหมือนกัน SMILE ใช้เวลาสร้าง lenticule ยี่สิบแปด วินาที SMILE Pro ใช้เวลาสร้าง lenticule เจ็ด วินาที ทั้ง สอง วิธีไม่เปิดกระจกตาเหมือนกัน SMILE Pro คือเวอร์ชันอัปเกรดยิงไวกว่าเดิม การจับจุดโฟกัส การหมุนของจุดโฟกัสจับได้ดีกว่าแม่นยำยิ่งขึ้น จึงเหมาะกับคนที่กลัว คนที่ไม่ร่วมมือ คนที่ไม่สามารถตั้งใจวางเครื่องมือนานได้ ก็อาจจะเหมาะกับ SMILE Pro มากกว่า จริงๆ วิธีไหนก็ดีหมดค่ะ ขึ้นอยู่กับกระจกตา ขึ้นอยู่กับค่าสายตา แล้วก็ไลฟ์สไตล์ของเราเลยค่ะ อยากรู้แบบไหนจะเหมาะกับคุณ การตรวจตาอย่างละเอียดจะบอกคุณได้นะคะ